ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับผมฟรีโต้กันเช่นเคยนะจ๊ะ โอเคก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาเล่น Roblox นะครับที่มีชื่อ map ว่า Glitch School Breakout นะครับเป็น First Person Obby นะครับคือเกม First Person จะเป็นเกมแนวแบบว่าอารมณ์แบบ Minecraft อ่ะทุกคนนะก็ map นี้เป็นของ Platinum Fall นะครับก็คือเป็นเทพเจ้าเหมือนการทำเกม Obby เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่น้ำหวานกันเช่นเคยนะครับวันนี้พี่น้ำหวานส่งเสียงหน่อยหวาน
ยาฮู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 
หวานทำไมต้องอะไรก็ต้องทำแบบเว้อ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 
เพราะว่าเขาไม่กล้าเสียงดังมากเพราะว่าครูเขาจะเอาไม้บรรทัดตีแล้วเนี่ย เขาแบบเบะปากใส่เราด้วยอะ
แต่เขาว่าครูคนนี้เขาดูอ้วนมากนะนั่นจะเป็นครูพละนะวัน
เขาแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเท่าไรเลยแบบว่ามีพุงเนี่ยมีสะดือหย่นออกมาด้วยเนี่ย
เอ้ยหวานโรงเรียนเกมเป็นเหมือนโรงเรียนเขาไหมคุณครูพละแบบที่สอนพละเราคือแบบอารมณ์แบบภาพในหัวของผมในสมัยเด็กอะทุกคนคือครูพละจะต้องแบบมีกล้ามทุกคนหุ่นดีมีซิกแพคแต่นี่ดูครูพละดิครับแต่เขาไม่น่าไม่น่าจะครูพละน่าจะเป็นครูสอนอังกฤษมากกว่านะไอคนเนี้ย
เออมีซิกแพ็กใช่ไหม เดิมเขา เออ เขาว่าครูสอนคณิตศาสตร์มากกว่า
ไอ้ว่าช่างมันเถอะโอเคนั่นผมกดเล่นเลยนะครับไปกัน
ไม่รู้สิ <chuckles> โอเคจึ๊บ
มีให้เลือกระหว่างง่ายกับยากระดับเราก็ต้องเล่นเอ่อเล่นเล่นง่ายดิครับเล่นยากจะไปเล่นยาก
โอ๊ย เล่นอ้าว เอาเอาไม่แบบไม่เอาแบบฉีกกฎแบบกฎยากไปเลยงี้เหรอ
อ่าไม่อ่ะเขาเล่นไม่ได้อ่ะโอเค
โอ้อะไรโอ้โอ้การมุมมองนี้มันค่อนข้างจะปวดหัว
อ๋อนี่คือหวานเหรอ ที่รักน้องแกเป็นไอหัวคอมพิวเตอร์
เออใช่แล้วน้องเขาน่าจะเล่นเกมมากเกินไปจนสมอง
โอ้ยมุมมองอย่างนี้คือแบบเหมือนเราเป็นเด็กนั่นแหละเราดูเตี้ยมากอ่ะ
ใช่เขารู้สึกเวียนหัวเออ
แกอยู่ไหนเนี่ย
เขาอยู่นี่ไง
แกเวียนหัวเรื่องอะไร
เพราะว่ามันเป็นมุมมอง First person น่ะแล้วปกติเราเล่น Roblox มันไม่ได้เป็นมุมมองนี้ไง
อืมใช่มันก็แหวกแนวนะถ้าการถ้าการวิ่งหนีเนี่ยจะน่ากลัวมากเห็นลองนั่งหน่อยสิอ๋อนี่ยกได้เหรอ
ใช่ ใช่เลยนั่งได้เหรอปึ๊บ
เฮ้ยไม่ได้ยกได้
เฮ้ยเฮ้ยแปลว่าเราต้องปีนออกไปไหนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันั
ไม่คร บ
เฮ้ยมันปีนได้
กฎการตรวจจับฉันจะไม่ได้นายปิ๊กอะไรเนี่ยฉันจะไม่พยายามที่จะหลบหนีฉัน
นี่ ฮะ ใน
คือเขาคือผมเกลียดภาษาไทยมากคือทุกคนบอกว่าผมตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่า
ใช่คุณ มันแปลมั่ว
มันตั้งไม่ได้ครับผมผมกับว่ามันตั้งไม่ได้นะอุ้ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยที่รัก ว้าวว้าว
อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเขาดูเสียงเขากรนดิ อุ๊ยเขาได้ยินเสียงตดการคุณครูตด
ที่รักดูดิเขาเด้งบนบนคุณครู
ครูคะขอหน่อยนะคะอ๋อรู้แล้วเสียงตดมาจากตอนที่เรากระโดดบนท้องครูนี่เอง
คือคุณครูแบบไม่คิดจะตื่นเลยเหรอครับ
นั่นสิครูครูครูอู้เหรอไม่สอนนักเรียนเหรอ
เนี่ยทุกคน อันนี้คืออะไรมันบอกว่าเราลงทะเบียนกดดิ
ไหนอะแกอยู่ไหนเนี่ยคือลงทะเบียนเรียนเหรอจึ๊บ
ก็กดแล้ว ไม่รู้สิกดแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่าอ๋อเราต้องปีนมาตรงนี้แน่เลย
เราก็ต้องเอาโต๊ะมาต่ออ่ะ
ใช่แล้วก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงยกได้ฮึบวางตรงนี้
นี่ก็ขึ้นมาได้แล้วหวาน
อึ๊บ อึ๊บโอเคเข้ามาแล้วอุการหน้าแกมุมมองนี้มันน่ากลัวมากเลย
โอ้
ฮึบโอ้เราจะไม่ซื้อนะคะทุกคน
โอ้ยคือมันกระโดดแล้วมันเสียวมากอ่ะ
ฮึบ เออมันแบบมันเหมือนจะไม่ถึงแน่ๆอะแต่มันก็ถึงนะ
<laughs> ดีนะครับทุกคนมันแบบว่าไม่เหมือนที่เราเล่นกันปกตินะครับ
ใช่ปกติเราเล่นจะแบบมุมมองเห็นทั้งตัวอะไรเงี้ยฮึบอามาแล้ว จิดึบจิดึบจิดึบจึบ
นี่ถึงด่านสามแล้วกดตรงนี้ดิ
อ๋อ What is this
กดทำไมกดแล้วมันมีลม
ฮึบ ใช่ก็คือเปิดเครื่องหรือเปล่าไม่รู้แหละ วู้เราต้องไปไหนเนี่ย
เอ่อต้องอ๋อต้องนี้ไป
อ๋อ แล้วอ๋ออย่างงี้นี่เองว่าแล้ว
อย่าระวังนะเพราะมันค่อนข้างที่จะเล่นยาก
โอ้โอ้อึ๊บโอ๊ยรอดได้ไงเนี่ย
โอเค เก่งมากกึ๊บ
โอเคฮึบ ฮึบโอ๊ยค่อนข้างจะ easy นะแต่มันเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
โอ้โหลูกนี้เราเล่น hard ดีกว่าครับทุกคน
ฮึบ
อันนี้คือปุ่มลิฟต์โอเคกดปุ่มลิฟต์
แหม ปุ่มลิฟต์ จึ๊บโอเค
อ้าวอ๋อนี่ไงมันทำงานแล้ว
อ้าว
ว
อ๋อมันเป็นแบบยิบยับยิบยับนี่เองเอาฉันขึ้นไป
ืบ
ขึ้นมาแล้ว
โอเค
โอเคเราต้องไปทาง
ฟืบ
ท่อตามสเต็ปนะคะทุกคน
โอ้โหตอนนี้โคตรเสียวอะ
โอ้เขาจะไม่อยู่ตรงกลางแน่ๆเพราะอยู่ตรงกลางเขากลัวเขาจะตกร่อง
ไม่ตกอะ
จึ๊บมาแล้ว
เปิดซิ
เปิดประตูสิ
อันนี้คืออะไร
เอ่อเราต้องปีนอีกแล้วเนี่ยการเนี่ยอยู่บนนี้ เอ่อเอาอะไรดีให้มันสูงๆเอ่ออ๋อเราต้องไปทางนี้หรือเปล่าแบบว่าไม่ต้องโอ้ไม่ต้องยกไม่ต้องอะไร
เขาปีนขึ้นตรงนี้ได้ด้วยอ่ะ จึ๊บ โอ้ย อึ๊บอ๋อไม่ใช่อ่ะต้องยกอะวัน
ทำไมมันยากจังนะ โอเคเราเราอย่าไปแหกกฎเลยทุกคน ฮึบโอเค ขึ้นไป
อึ๊บ
อุ๊ยทำไมมันเหมือนจะไม่ถึงนะ
มันไม่ถึงต้องต่อเรื่อยๆไหม
เออมันไม่ถึง
เขาว่าต้องต่อเรื่อยๆเอ่อ
เอามานี่ เอิ่มทำไมเอิ่มมันเป็นแบบดันๆกันวะเนี่ย
อึ๊บ
ฮึบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเราต้องเอามาอีกถังหนึ่งเอ้ยเอามาอีกอันหนึ่งสิอันนี้ไง
เหมือนจะไม่ได้ทุกคน มิน่าล่ะมันถึงเยอะขนาดนี้
อันนี้ไงเอามาวางดิ
ฮึบ <chuckles> ทุกคนอะไรวะเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยเลย
นี่เขาได้แล้ว
ย่าเฮ้ยถึงเขาถึง
เอ้ยเขาไม่ถึงอะมัน
แกต้องมาตรงปลายของบันไดอะการมันถึงจะถึงถังที่เขาเอามาไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็คือสุดท้ายก็คือบันไดช่วยอย่างเดียว แกทำได้ เงยหน้าขึ้นมาเออ
โอ้ นี่ไงได้แล้ว
โอเค
เราต้องไปทางไหนอะเออคงจะต้องลงไป
เราต้อง เราต้องลงรูแล้วแหละใช่มันเหมือนบังคับเรา
ว้าว
โอ้โอ้โอ้ทุกคนมันค่อนข้างจะชันพอสมควรนะคะอาโอ้โฮอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
นี่มีช่องลมด้วย
มีเสียงกระดิ่งด้วยเสียงแบบเหมือนเลิกเรียนอะการ
ไม่เห็นได้ยินเลย
เขาเฮ้ยเขาได้ยินเสียงคุณครูกรน
ไหนไหนลองเขาเพิ่มเพิ่มเสียงดิ
เขาเสียงขึ้นแบบดังไงมันก็เลยค่อนข้างจะได้ยิน
ที่รักเร็วลงมาเร็ว เฮ้ยเขาได้ยินเสียงแล้วเสียงกลแบบ
โอเค ใช่โอ๊ย โอ้
โอ้ย
เนี่ยคือเราหนีมาจากห้องเรียนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ออกทางประตูก็จบแล้ว
คุณครู นี่นี่น่าจะเป็นห้องเรียนเราหวานเฮ้ย
ใช่ครูยังหลับอยู่เลย
มีเสียงกระดิ่งด้วย อ้า
อะไรอะ
คุณครูวิ่งตาม
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
คุณครูวิ่งตาม
อ้าว ครูทุกคนครูรู้ว่าเราแหกโรงเรียนโอ๊ย
ทางนี้มันล็อกอะทางนี้มันล็อกก็ต้องหากุญแจหรือเปล่าเนี่ย
อาทุกคนอุ้ยเสียงครูอยู่ใกล้มากเลย
อ๋อนี่ไงกุญแจนี่ไงกุญแจ
โอ๊ย การรอเขาด้วยโอ๊ยโอ๊ยเสียงครูใกล้มากเลยอะ
เฮ้ยคุณครูคุณครูเฮ้ยคุณครูเดี๋ยวต้องหยิบกุญแจนะหวานแล้วก็มาเปิด
โอ้ ครูขา ครูขาอย่าทำอะไรหนูนะครู ครูครูขาครูขาครูขาครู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 
เฮ้ยเฮ้ยคุณครูอย่ายุ่งกับผมคุณครู
ครู
เออโอเคโอเคผมจะผ่านแล้วทุกคน
ครูครูอ้วนนะแต่ว่าครูขาขาเล็กอะแล้วครูวิ่งเร็วอะการร้องเขาหน่อย
โอเคผ่าน เอ้ย เบ คุณครูเบเบ
จ้ะอ้า
คุณครูเบ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
จับผมไม่ได้หรอก
นูบนูบ
พอดีเรามันเด็กเกเร
ไหนต้องทำไงเนี่ย
เฮ้ยหวานนี่มันน่าจะเป็นห้องเออเขาเรียกว่าโรงยิมหรือว่าพละ
ใช่อุ๊ยเสียงครูน่ากลัวเลย ใช่พละมันแบบไอ้เครื่องกระโดดแล้วมันรองรับตัวใช่ไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ อะไรของแกเนี่ย
<chuckles> เขาไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้อันนี้ฮึบอ๋อรู้แล้วที่เขาแข่งกระโดดสูงไงแล้วเขาจะเอาอันนี้เป็นที่แบบที่ค้ำยืค้ำจุนอ่ะทุกคน
อึ๊บ
อึ๊บโอเคมาแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือเด้งได้โอเค
เด้งไปไหนเนี่ย
ปึ๊บเด้งมาตรงนี้
อ๋อโอ้ไกลจังฮะ
โอเค
อุ้ยถึงเฉย
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเดิน
โอ้
เหมือนลูกเสือเลย
แบบเสา เสาเดียวทุกคนนี่ easy ว่ะฮึบ
ปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ
โอ้
ปึ๊บ
เออตั้งแต่ตั้งแต่เราเล่นมาเรายังไม่ตายสักสักตาเลยใช่ไหม
ใช่
ก็คือไม่ยากเกินใจหรอกทุกคน
อันนี้จะเป็นนวม
เด็กๆเล่นได้เล่นดี
นวมนักมวยปั้มนะครับ
โอ้โหคืออย่าโดนนวมเด็ดขาด
อืม โดนเหรอ
เป็นเหมือนอ๋อไม่อ๋อมันเป็นเหมือนแบบทำไมเขาไหลวะหรือเขาคิดเองไปแล้ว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 โอ้รอดเฉย
<laughs> โอเค อันนี้คืออะไรกดปุ่มเหรอ
แล้วคือเราต้องกดปุ่มเหรอ
แล้วก็กดคลิกโอเค
ยังไงต่อ อ๋อทุกคนมันกำลังลอยได้ฮึบ
ฟึบงอ
โอเค แล้วเอ้ยการมันมีเขียนว่าไปไปด้วยแล้วก็เป็นหน้าไอ้ตัว
ปึ๊บ ไปไปแล้วก็เป็นหน้าของสล็อต
ใจสล็อตฮึบจะถึงไหมไปถึงเฉย
ตึง ถ้ากระโดดต้องกดดับเบิลยู นะครับทุกคนมันจะช่วยพุ่งอ่ะ
ฮึบใช่แล้วทุกคนฮึบโอ้ยโอ้ย
เอ้ยรู้สึกว่าพวกเรายังไม่ตกกันเลยนะ
ฮึบเออการอย่าพูดดีเดี๋ยวถ้าตกมานี่ฮาเลยนะ
ใครตกคือแบบว่าอ่อนมากอ่ะ
โอ้ทุกคนดูการพูดสิอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยเล่นบาส
<laughs> อันนี้อะไรคะ คะแนนเป้าหมายที่จะเปิดต้องมีกี่คะแนนก็ไม่รู้แต่เราต้องชูดบาสอ่ะอันเนี้ย
แนน ฮึบ ยากทำไมยากจัง
ย่า อ๋อ
เนี่ย
อันเดียวก็เปิดได้แล้วหวาน
อ๋อทำไมยากต้องกระโดดไหมอะ
ก็ไม่ต้องอ่ะ
ยากอ่ะได้แล้ว easy จัง
ที่แล้วมันมีคุณครูกำลังลาดตระเวนอยู่ด้วยอ่ะ
อุ้ยโอ้ทุกคนเขาขี่มีเครื่องด้วย
เฮ้ยคุณครูที่รักคือเขาวิ่งเร็วขึ้นมากแน่ๆเลยว่าเขามีรถด้วย
อ้า อุ้ยครูครูเห็นเขาแล้วครูกำลังวิ่งเออไม่ใช่วิ่งตามดิครูกำลังขี่ตามมา
ไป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 ให้ไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไงห้องน้ำโอเค
โอ้โห ฮึบ ฮึบฮึบรอฉันก่อนเดี๋ยวรอฉันก่อนรอฉันก่อนจะต้องไปไหนนี่เหรอต้องแอบเหรอ
โอเค เอ้ยตามเข้ามาในห้องน้ำด้วยเหรอ
เออ โอ้เราเพิ่งพูดเองว่าเราไม่ตายสักตา
สงสัยมันต้องต้องไหนต้องเลือกห้องน้ำทุกคน
ใช่ อุ๊ยไปแล้วค่ะคุณครูลาก่อน
เอออย่าตามมาคุณครูอย่าตามผมมาเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยครูครูอย่านะคะครูหนูแค่มาเดินเล่น
หนูแค่ออกมาออกมากินข้าวเที่ยงครับ
หนูไม่ได้กระโดดเรียนไปไหนนะ หนูมาสูดอากาศเฉยๆครับ
เออต้องไปห้องไหน
ห้องไหนเขาว่าห้องสองแน่เลย นี่แน่นี่ไงห้องสองจริงๆด้วย
ห้องสาม เอาใช่เหรอ
ห้องสอง
โอเคโอเคเขาวิ่งไปใหม่แป๊บนึง
โอเคเลย
โอเค โอเคโอเค
น้องรอพี่ที่ห้องน้ำทุกวันนะเจ้าคะ
โอเคต้องกระโดดขึ้นไปเหรอโอเค
มาเลย ใช่แล้ว
อ่า คุณครูจับผมไม่ได้หรอก
โอ้อุ๊ยซ้ายขวาอ๋อมานี่ซ้าย
ผมมันผมผมมันมันก็แค่เด็กเกเร
เกเรเก่าอันนี้อ๋อเราต้องชูตบาสให้โดนเป้า
นี่แน่ลูกเดียวพอเอาไม่โดน
หรือเปล่า ฮึบ อุ๊ยเกือบโดนทุกคนเกือบโดนเกือบโดน
นี่ไงโดนแล้ว
ไม่ไม่
easy
ฮึบ อ้าวทำไมไม่โยนให้เรา
โดนแล้วงี้
ไม ทำไมมันยากจุง ย่า อะไรเนี่ยเราเงยหน้าเยอะไปเหรอทุกคนขออีกที ไม่ยากเกินใจหรอก
A few minutes later.
ตึบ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 ถึงแล้ว
โอเค ตรงนี้คืออะไรอ่ะนี่คือพัดลมยักษ์หวานนะเราตรงไปเราต้องโดนปั่นเป็นเนื้อบดโอ้ยหวาน
เอ่อ อ๋อ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยมันมีไอ้ไอ้
ระวังเลเซอร์ด้านบนนะ
เออเลเซอร์นี่ด้วยโอ๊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 ยอันตรายอันตรายมากเลย
ปุ๊บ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 โอเคโอเคโอเค
โอ้โฮเราต้องดูมุมดีๆนะคะทุกคน เลี้ยวผิดนี่คือแบบอ้า
เราจะผ่านช่องนี้ได้หรือเปล่า
เบคอนแน่เลย
โอเคมันต้องมาตรงนี้มันต้องมาตรงนี้โอเค
โอ๊ยตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่เราผ่านแล้วครับทุกคน
ฮึ
นี่เราก็อยู่ที่ด่านที่สิบแปดนะครับหวานอยู่ไหนเนี่ย
อา ขึ้นไปไงอะ ฮึบ ฮึบขึ้นมุมไหนอะ
ตรงนี้ไง
แกอยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย
ด้านล่างแกอะ <coughs>
อ้าวเหรออ้าวเขานึกว่าต้องขึ้นไปในปล่อง
แกบ้าปะเนี่ย
แล้วกระโดดตั้งนานให้ตายเถอะ เฮ้ย
ปึ๊บ
ชึบ โอ๊ยสูงจริง เออ โอ้โฮช่างยาวไกลการโดดเรียนมันต้องแบบเข้ามาในท่อขนาดนี้เลยเหรอทุกคน โอ้โฮ โอ้โฮอันนี้คือห้องอาหารเหรอ
นี่คืออะไร energy drink เหรอ
คืออ๋อเราต้องวิ่งเราต้องกินแล้ววิ่งเร็วใช่ไหมทุกคน
อ๋อใช่หวาน ไม่หวานรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ อ้าวเพราะมันคือ Energy Drink ไง
อ๋อโอเคปึ๊บโอเค
อ้า
อันนี้เป็นแนวปลากล้วยนะครับทุกคนเป็นแนวแบบว่า
ไม่ไหวอุ๊ยยังวิ่งเร็วอยู่เลยไหวๆ
ปึ๊บเอ๊ะเอ๊ะกระตุก
ฮึบ ฮึบ โอ๊ยๆอุ๊ยๆอุ๊ยอันนี้ very แบบ very ยากทุกคน ฮึบฮึบเราต้องเน้นความชำนาญการเน้นความชำนาญการโอ๊ยๆเกือบตกฮึบโอ๊ยๆเกือบๆๆๆยา อุ้ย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 ทุกคนเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ปึ๊บอุ้ยยากจังอ่ะ
ปึ๊บ แกอยู่ไหนแล้วโอ้แกอยู่หน้าเขาอีกนะเนี่ยหวาน
ปึ๊บ โอเคโอเค โอ้ยอูการเขาเลอแบบเลอเลอเยอะมาก
ปึ๊บ ปึ๊บ
แกมาก่อนเขาอีกเขาตายก่อนแกอีก
โอเค เออเขาก็กลายเหมือนกันห้องโถงหลัก
อะไรเหรอ
เฮ้ย
ปึ๊บอุ้ยเคยเห็นคุณครูกำลังทำความสะอาด
โอ้เขาว่าทางนี้คุณครูต้องอ๋อต้องแข่งรถกับคุณครูแน่เลยอ่ะ
เออ อะไร
พร้อมไหมครู พร้อมไหมครับ
มาทุกคน คุณครูอย่าอ่อนให้หนูแล้วกัน
โอ้โหคุณครูขับเร็วกว่าเราอีกอ่ะ
ไปละ เฮ้ยทำไมครูเออว่ะทำไมครูขับเร็วกว่าเราอีกอ่ะ คุณครูโกงค่ะคุณครูโกง
อ๋อนี่ไงเรามีตรงนี้อยู่พุ่งอ่า
คุณครูก็พูดเหมือนกัน
ฮึบ ถึงก่อนครับครูอ้าวโอเคมีอีก
โอ้โหทุกคน
โอเคทุกคนผมจะเลี้ยวโค้งให้มันแคบๆนะครับผมจะได้เร็วกว่าคุณครู
เดี๋ยว ทุกคนบอกจะบอกจะเบียดเบียดเบียดคุณครูตกไป เบียดคุณครูตกไป
นี่ทุกคน ผมจะเหยียบสองอันเลยจึ๊บปึ๊บอ่า
ได้เหรอ เอออุ้ยไปไกลมาก
ตอนนี้ผมเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับอ่า
เขายังเป็นที่หนึ่งอยู่ ค่ะโอ้ทุกคนการเป็นนักเรียนต้องมาแข่งรถกับคุณครูด้วยเหรอเพิ่งรู้
<laughs> เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย การจำลองการเป็นนักแข่งมืออาชีพ
โอเค คือ โอ้ยอ้ายเกือบตกแล้วเมื่อกี้
อืม อืม สักพักคุณครูติดเทอร์โบมาปึ้มพุ่งแซง
โอ้ย เออร้องไห้เลยนะ
โอเคผู้ชนะ
นี่แน่อุ้ยยังมีอีกเหรอเนี่ย ฮึบ
โอเค
ฮึบ
ผมชนะครับทุกคน
ที่หนึ่งน่ะต้องเป็นฉัน
อ่า
โอเคทุกคนหวานชนะคุณครูคุณครูนูบมาก
ตอนนี้เราน่าจะออกจากโรงเรียนได้แล้วนะครับทุกคน
เราจะต้องปีนขึ้นไปเหรอ
อ่า
อ๋อนี่ไงปีนด้วย
ปีนเหรอโอเค
แล้วก็อุ้ยตก
เดี๋ยวเด็กต้องมานั่งปีน <laughs> ท่อระบายน้ำ
ฮึบ เออมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้โอ้โหอะไรวะเนี่ย เขาว่าถ้าจะหนีขนาดนี้เขาว่าเขาตั้งใจเรียนดีกว่ากัน
อ่าโอเคเฮ้ยผมว่าคุณครูเปลี่ยนไปนะครับ
อุ้ย โอ้โหทุกคนครูรอที่หน้าโรงเรียนเลยเหรอ
คุณครูติดอาวุธพร้อมเลยอ่ะหวาน
ครูเป็นบอสแน่เลย ครูเป็นบอสชิบหายเลยทุกคนเรารีบขึ้นเลยเนี่ย
โอ้ยต้องต้องสู้กับคุณครูใช่ไหมเนี่ย
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่โอ๊ยโอ๊ยทุกคน
อืม
นี่แน่ เอออันนี้คือเราอ่ะอุ้ยอุ้ยคนครูหมุนครูหมุนอุ้ยการการเขาเจ็บ
เรา โห หวานพยายามจุกไว้หวานพยายามจุกไว้
การ เฮ้ยอุ้ย ครูครูแบบหัวเราะใส่เราทุกคนแบบว้าอ่ะอ่ะ
อืม ของเขาแบบหัวทุกนัดอะครับอืม
โอ้ยอุ้ยทุกคนครูจะตายแล้ว
นี่ตายแล้วทุกคน โอ้ยคุณครูเป็นไรเนี่ยคุณครูโอ้ยคุณครูระเบิดเอาไม่นะคุณครูระเบิดไปแล้ว
ครูจะตายแล้ว นี่แน่ครูแพ้ไปสิครูแพ้ไปสิ นี่แน่ระเบิดไปเลยทุกคนครูตายแล้ว
ที่รักเราฆ่ากูนะเขาว่าเราต้องโดนจับแน่ๆเลย
เออไม่รู้ไม่เห็นไม่ใช่เขา
ไปทางไหนต่ออ่ะนั่นไงอันนี้ไงรถโรงเรียนรถรถรถบัสมารับแล้ว
ไม่รู้ เฮ้ยเลิกเลิกเรียนแล้วแน่เลยหรือว่า อ่าที่ผ่านมาคือเราฝันหรือเปล่ากัน
ว่าเราฆ่าครูไปทำไมวะ
<laughs> มันจำเป็นกัน
<laughs>
จึบจึบกลับบ้านค่ะคิดถึงแม่แล้ว
โอเค กลับบ้านดีกว่าครับ
อ่านั่งหนูจะเป็นเด็กดีค่ะคุณแม่หนูจะไม่โดดเรียนอีกแล้วเพราะหนูเหนื่อย
<laughs> ไปเลย เฮ้ยจะกลับบ้าน
การแกสังเกตหรือเปล่าว่ามันไม่มีคนขับ
อ่าแล้วหนึ่งนะ <laughs> เออเออจริงด้วย
ใช่มันไม่มีคนขับ
โอเคครับทุกคนนะก็สำหรับแมปนี้นะครับก็จบแต่เพียงนี้นะครับทุกคนนะถ้าทุกคนอยากให้พี่กับพี่หวานเล่นแมปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผม นะก็จะมาเล่นให้หมดเลยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน see you again นะครับบ๊ายบายว้าว
เจอกันคนยาฮู
แมว